เท่ ผ้าดีเวอร์
ใส่แล้วหล่อ
วิ Hi my the fam, what are you doing today? Hope you guys have a good day นะ สิวขึ้น มุมที่ดี มันเป็นที่ตั้งบอดีฮะ
พี่ฟ้าหนูมีที่ตั้งนะ
ไม่เป็นไร นี่แหละ พี่ไลฟ์แป๊บๆเดี๋ยวพี่ก็ไปแหละ ผมยังไม่แห้ง เมื่อคืนเป็นยังไง <laughs> จะให้จะให้เล่าเหรอ น้องสาวตัวแสบ แต่มันสนุกไง เราเข้าใจได้ธรรมชาติของคน คนเมาอ่ะ คนเที่ยวอ่ะ เอาจริงๆนะเวลาเราไปเที่ยวถ้าเราไม่เมามันไม่สนุกจริงปะ มันต้องเมาเว้ย มันคือเวลาพักผ่อน เวลารีแลกซ์ เวลาผ่อนคลายอะไรเงี้ย
แล้วมันก็ต้องมองคนอื่นด้วย
แต่ธรรมชาติของพี่ฟ้าคือถ้าเพื่อนเมา เราจะส่าง แค่นั้นแหละ เมื่อคืนพี่ฟ้าก็ ก็ก็กระหึ่มอยู่นะ แต่พอเจอน้องๆ เมาปุ๊บส่าง ใส่นาฬิกานอนด้วยเหรอคะ นี่ไม่ใช่ชุดนอนนะ นี่จะไปซ้อมแล้ว เป็นหวัดหรอเปล่าคะแต่เสียงเป็นงั้นแหละ ชาลอตอยู่ห้อง You sick อิงฟ้า No it's okay I'm fine แต่ตอนแฮงคือไม่ไหวใช่ แต่พี่ฟ้าไม่ได้แฮงนะ เมื่อวานพี่ฟ้าก็ไม่ได้กินเยอะมากเท่าไหร่ ไม่ได้กะว่าจะเมาด้วยหรอมั้งกะว่าแบบแค่อยากไปเต้นเฉยๆ ถ้าไม่ได้เครียดอะไรอ่ะ
ตลอด
จะไม่ได้อยากเมามาก จะไม่ได้อยากเมามากก็คือ ถ้าสมมติบอกออกไปเที่ยวปกติฟ้าก็จะเที่ยวแค่แบบพอ
ตลอด ทุกคนเลย
สนุกอ่ะ พอพอสนุกไปกับเพลง พออะไรเงี้ย พอไม่ถึงกับอยากที่จะ แป๊บ แต่ถ้าวันไหนไปเที่ยวพอเครียดอ่ะ ได้อยู่เลยบอกเลย ชามีพิราบ ชาก็คือเมาแล้วไม่ไม่ชอบนอนคนเดียว <laughs> แล้วเตียงหกฟุตอะเบียดจนจะตกงงมาก นี่ทำให้ดูว่าภาพเมื่อคืนนี้พี่ฟ้านอนก็คือ นี่คือขอบเตียงใช่ไหม ก็คือนอนอยู่อย่างเงี้ย <laughs> ช่วยด้วย จะตกเตียงแล้ว
อืม
โดนเบียด
แล้วหนูบอกเขาว่า พี่ชามานอนกับหนูก็ได้นะ
เหรอ
หายกิ๊บ
แล้วแล้วไล่เยซันด้วยเมื่อวานงงมาก
เลิศเกิน
บอกเยซันไปนอน อีกห้องหนึ่ง
เขาตกลงกันแล้วปะ
กูงงไปหมด
นี่มันหลอดเอง
ไม่แล้วเยเต่าเมื่อวานก็คือ นอน หลับ นอนหลับ เขาเรียกอะไรนะ ท้ายเตียงเหรอ
ใช่
นอนหลับท้ายเตียง แล้วยายเต่าลุกขึ้นมาตอนประมาณตีสี่ตีห้าบอกหนาวขอนอนด้วยก็ขึ้นมานอน ทีนี้เบียดกันสามคนกูแทบจะตกเตียงแล้วไม่มีที่แล้วยายเต่าเว้นที่ไว้เยอะมาก งงแล้วตื่นมาพี่เต่าถามว่าทำไมฉันไม่กลับไปนอนห้องกูปวดหัวแต่ละคน <laughs> ปวดหัว ไม่รู้จะตอบว่าอะไรแต่ละคนอะ
โอ้ยกูปวดหัวกูปวดหัว อีกี้เยอะมากในร้านเมื่อคืน นอนเถอะคืนนี้ขอร้อง
แล้วชายยังมีหน้ามาถามมาตื่นเช้ามา เมื่อคืนหนูแตะอ่างพี่ฟ้าเหรอแต่แบบอืม
เราก็ชอบค่ะ
ฉันให้เกียรติค่ะฉันไม่ได้ชอบเนาะแต่ฉันแต่ฉัน
น้องนอนกอดฉันก็ กุ้มกลิ่มหลับอืม
อะไร
น้องนอนกอดเธอเธอก็กุ้มกลิ่มหลับ
ฉันก็หลับดิเป็นไรอะ ทำไมอะ
อย่ามีพิรุธ
ฉันโอเคอยู่แล้วแหมทำเหมือนฉันไม่เคยนอนด้วยกันฉันนอนด้วยกันมากี่รอบแล้ว
ฉันพูดอะไรแยกดูดีอ่ะ
ยังไม่มีใครว่าอะไรเลยค่
เออมึงดูเอาเถอะ
เออไม่ได้
ะ
มึงดู
ว่าแต่สายตาเธออะ
ดูดีมึงดูเองละกัน
สายตาเธอมันจับผิดอะ
ดูดีมึงดูเองละกัน
ยืนนิ่งเลยเมื่อวานในนะในร้านอ่ะ
เออ
ยืนนิ่งเลย
กูกูทำอะไรไม่ถูกค่ะหนู
เต้นๆอยู่ในดีมีคนวิ่งมายืนนิ่งเลย
เก็บทรงสุดๆน่ารักดีน่ารักดี ไม่มีอะไรเกินเลยนะทุกคนไม่มีอะไรเกินเลย feel เหมือน
แฟนคลับบอกว่า
feel เหมือนแบบเพื่อนเมาอ่ะ
อยากให้เกินบ้าง
ต้องพูดเหมือนที่ฉันได้ดีปะอย่าพูดอย่างนี้นะไม่โอเคนะ
นักเลง
เป็นมีมตลอดไป
มอลอ
ฮะ
มอลอ
อ๋อ ตำนานมู่หลาน
ตำนานมู่หลาน
แล้วปกติเขินเพื่อนเหรอ เพื่อนอะไม่เขินหรอกมันเคยชินไง แต่กับแบบ เขาเรียกว่าน้องที่แบบว่าเราไม่ได้แบบเพื่อนอะมันคบกันมาหลายปี ต่อให้มันหอมกันต่อให้มันกอดกันมันก็ไม่เขินหรอก แต่ถ้าเป็นแบบคนอื่นอะมันก็เขินไงเป็นปกติ อยู่แล้วแกนั่นแหละจับผิด ไม่มีอะไรเลย
คืนนี้นอนกอดพี่ฟ้าบ้างดีกว่า
เนี่ยเดี๋ยววันนี้หนูดีนอนกับพี่ก็นอนกอดพี่ได้
มัน
<laughs> พี่โอเค พี่ไม่ถือ
หนูว่าหนูโดนไล่แน่เลยคืนนี้ อาชีจะไปอีกอะ
จะไปเหรอวันนี้
อยู่นิ่งๆไหม บอกพี่ชาให้อยู่นิ่ง
เฮ้ยทุกคนใครมีน้ำพริกปลาสลิดบ้าง เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ได้ ขอซื้อต่อ
ๆโอ้
บอกน้องๆก็ได้ถามน้องๆก็ได้มิดน้องๆที่ที่ไลฟ์ขายอะใครเอามาหลายกระปุกบ้าง
อ๋อ
พี่ฟ้าขอซื้อต่อก็ได้
อะไรนะไอ้
อยากกินจริงๆพูดจริงๆ
what <laughs> Um, thank you. You're so cute.
แป๊บนึงนะโทรศัพท์ก่อน ฮัลโหลครับ
Hello, Kristen.
จ้าว่า ไงจ้า
I'm doing my makeup right now.
<laughs> นึกว่ามี
ไม่มีอะไร มันเป็นปกติมากๆ
สิบเก้าจ้ะ
ก็อย่างที่บอกว่าหลังจากที่เราถ่ายซีรีส์กันไปอ่ะ
แป๊บนึงนะทุกคน
อ๋อ
มันเหมือนเรา
โอเคโอเค
ทลายกำแพงเรื่องของการ skinship ไปได้หลายอย่างมากๆ
หนูกำลังแต่งมาสคาร่า
ไม่มีไม่มีมีมีพรุ่งนี้
ปกติชาก็เป็นคนที่หอม เป็นคนที่กอด เป็นคน skinship
ใช่ใช่จ้ะ
น้องๆเพื่อนๆในมิสแกรนด์อยู่แล้วเขาเป็นเขาเป็นแบบ
โอเคจ้า ได้จ้ะ
อย่างนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวพี่ฟ้าเองพี่ฟ้าไม่ได้ ไม่ค่อยกล้าที่จะเล่นแบบนี้กับใครเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เราจะเป็นคนแบบเราจะเกรงใจไง
ใช่ใช่ โอเคครับ
แต่พอหลังจากถ่ายซีรีส์ไปอ่ะ มันเหมือนแบบอย่างฉากที่ทุกคนเห็นนะในศาลเดี๋ยวมันมีอีกอีกฉากหนึ่งที่ทุกคนจะได้ดู มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เวลาเราใกล้กัน เวลาเราเราเล่นกันมากขึ้น เราหอมหรือเราอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกสำหรับพี่ฟ้า เท่าไหร่ แต่ถามว่าเขินไหมก็ยังเขินอยู่แค่นั้นเอง
ได้ เราจะมาเขินได้ไงวะ
เมื่อวานก็แค่ดูแลน้องเหมือนน้องแบบก็น้องอะดูแลเป็นน้องอะน้องสาวเมา จริงๆทุกคน เมื่อวานพี่ฟ้ากับหนูดีก็คือเมาแล้วนะ <laughs> แต่เจ
เร่งเครื่อง
แต่เจซ้อมมนก็เข้าไปสร้าง อืม
คุณยืนประคองไม่ไหว
ไม่เดี๋ยวเผื่อแบบบางคนไปคิดเกินเลยไงว่าแบบโอ๊ยเมื่อคืนแอะทำอะไรกันหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ฮัลโหลจ้า ได้
ไม่มีไม่มี
ใช่มันเผ็ดนะ อันจะเป็นสีแดงข้างล่างเผ็ดไม่เผ็ด เอาฝั่งไหนก็ได้เอาฝั่งฝั่งไหนก็ได้
อ้า
ใช่
ไอ้เต้าหมูหมูทำอะไรกันอยู่จ้าทุกคน
พี่มีเบอร์หนูได้ไงอ่ะ
สลับกันร้อยเอ็ดพี่ฟ้า
แรงมาก
เมา น้องก็ดูแล
อ่า อะไรก็ได้
ผัดกัน
ไม่เป็นไรครับ อ่ะ
ตื่นเช้ามาเต็มทวิตเลยอ่ะพี่ฟ้า
ยังไม่มีใครว่าเลยเลยไม่ได้ว่าเชิงว่าแต่แบบว่าแบบมีคนแซวไงก็เห็น เดี๋ยวเผื่อแบบคนคิดเกินเลยไปไกลใน ติ๊กต็อก ก็มี แหม เจ้ากัน
หัวใจ
ใช่เจ้ากัน
ติดดิน สวนกลางกิน เก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก้าเก้า
หนูไม่คิดอะไรนอกจากคิดถึง
กระเป๋า ลงต่อจอ นั่งรถ
มากทมวันไหน พี่ฟ้าจะกลับกทม สิบเก้า แปดโมงเช้าจะกลับไฟล์เดียวกับกับป๊าป๊านะคะ กลับไปซ้อม โชว์ต่างๆ ที่จะ โห จะ final แล้วอะ ผ่านไปเร็วมาก ซีรีส์มีกี่ซีรีส์คะ ตอนนี้มีซีรีส์เดียว
ที่เธอบอกฉันจริง เรียบโอ้โหบ้านใครจ๊ะ
กราบขอโทษหม่ามีพี่ฟ้า เอาจริงนะ หนูไม่ต้องขอโทษหรอก หม่ามีพี่เขาชอบ เชื่อ
คือหนูแต่งหน้ายังไงตอนนี้มันง่วงอยู่ Sorry you guys I'm not speaking that much because right now
ทำไมที อย่างงี้แอคปั่น ไม่เห็นออกมาแซวกันบ้างเลย วะ งง มาก
I'm doing my makeup and I have to focus because I'm still hangover. So
หนูดีมีกิฟดำสักตัวหนึ่งปะ
พี่แชมป์สวัสดีค่ะ
ไม่มีเลยเข้าพี่ซัน
ตื่นแล้วเหรอ สินสอดมาค่ะ
มีมีที่ปั่นหูปะ
ในห้องน้ำมีป้าเดี๋ยวหนูไปดูให้
ไม่รู้
นี่แหละ โมเมนต์ธรรมชาติ
พี่ขออันหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แต่พี่ฟ้าจะลงไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยวจะต้องออกแล้ว เขานัด วาย มาซ้อมคิวด้วยค่ะ อ่า Charlotte Austin
หนูดีอยากได้
สรุปต้องซ้อมนะวันนี้
อยากได้ที่ปั่นหูมา
อ่ะพี่ซันแป๊บนึงเสร็จแล้ว
ค่าสินสอดหายโกรธ
มาจ้า เอฟกันจ้า
อยากกินน้ำพริกจริงๆนี่ไม่พูดเล่นนะ
เอฟเยอะๆแล้วทุกคน
เมื่อวานเอามาจิ้มกับลูกชิ้นอร่อยมาก อร่อยแบบ หายาก เพราะอยากกินอะไรแซ่บๆ กินตัวเองได้กินไปแล้วเนี่ย พี่นิกกี้สวัสดีค่ะ เมื่อวานพี่ฟ้าชอบใครในรอบชุดว่ายน้ำ เมื่อวานไลฟ์บอกไปแล้วนะ
ช่วยอีกกี้ด้วย
ไปแล้วนะคะทุกคน
พี่ซันเอากี่อัน
อันเดียวพอครับ